กี่ใบนี่
สิบสองใบครับ
หมดนี่เลย
ครับผม
โอเค
โอเคอ่ะ
เออ
อ่า
เอ่อได้ไหม
อ่านเรียก
ได้ไหม
รายชื่อเลย
รายชื่อ เด็กหญิงพิชยาสุพันธ์ป .6 ค่ะ
นะโอ้โห
เข้าไปเลยลูก
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับนะครับ วันนี้รับกับหนุ่มรูปหล่อนะครับ
เสร็จแล้วยืนอยู่ข้างหลังป้านะ
สวัสดีจ้าด้วยลูกเออสวัสดีด้วยเออ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เขาอยู่มนั่นแล้ว
พี่พี่พี่อยู่มสามอยู่ม
มสาม
เออ
โอเคโอเคอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังลูกข้างหลัง
ต้องมาถามเราอยู่ปหกก็ได้
ยืน
อ่า เด็กหญิงกัญญาณัทกลางศรีปหกแสดงว่าเรียงบ้านถูกอยู่ บ้านจำปาดงนะคะใช่ไหมจำปาดง
เลี้ยงถูก
เป็นทุนการศึกษาจากอ่าคุณแม่สุกัญญานะคะ
อืม
วันเกิด
มีเคด้วยเหรอ
มอบทุน
มีเค้กด้วย
โอเค
โอเค
อยากให้มีวันเกิดบ่อยๆนะคนนี้เนาะ
คนต่อไป
อ่าเด็กชายธนพัฒน์ศรีสดปหนึ่ง
ของ
ไหน
ให้กับเด็กนักเรียน
เอามาครับมาครับผม
นั่นไปไปโอ้ยเหมือนนึกว่าอนุบาล
มาข้างมาข้างพี่ลูกมาข้างพี่ลูก
มารอรออยู่
ปหนึ่งวะเนี่ย
ปหนึ่ง
โอ้
นะคะโอ้
ย
ปหนึ่งอันนี้ปัหนึ่ง
คร บ เล่นเด้งดึงเยอะๆจะได้สูงเท่าพี่น้ำมนต์
เออ
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยวสิลูก
โอเค
รูปไว้ให้
อ่าโอเค
ครับ
อ่าโอ
ครับ
ไปไป
เคคนต่อ
ขอบคุณครับ
ยืนข้างหลังลูกไปยืนข้าง
ไป
อ่ะนี่ก่อนลงมาคุณเจ้าก็มาจัดสักคนสิคะ
หลังก่อน ยืนนี่ก่อน
เล่งหลิงเกี่ยวกับ
เด็กๆผมไม่รู้
ไปไปใคร
สูงด้วยเหรอ
นะ
สวยไปใครสวยไปจัด
อ่าอ่าเด็กหญิงเปรมสุดาโพสีปห้าจ้า
ย่าจับเด็กด้วย
ครับ
อ่าน้ำมนต์เป็นคนมอบ
ครับเออ
ครับ
โอเค คนต่อไป
โอเค
อ่ายืนก่อนลูก
สบาย
อ่าเด็กหญิงสุภาพร มิ่งมิตรชั้นอนุบาล โอเค ค่ะ
จ้าสวยลูก
ค่ะจัดจากกับพี่เขา
นี่ ย่อมาตะไก่
ฮะอนุบาลลูกเอ้ยกัน
ย่อมาตะไกลเลย
ก้มๆหน่อยนะก้มๆหน่อยคน
เพื่อนเลย
อ๋อ
มอบมาก้มๆหน่อย
ย่อมาตะไกลเลย
ลองเล่น
โอเค
เอาพอแล้วค่ะ
นะพี่
ต่อคิวได้เลย
โอเค ยกข้างหลังเลยลูก
โอเค เด็กชายกฤษดาจักรโสภาปสอง
ปสองเลยครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นทุนละห้าร้อยบาทนะคะ ลูกทุกทุนเลยนะ
โอ
อื้
ยป
นี่
ม
สองทำไมตัวเล็กจังเนาะ
จากคุณแม่สุกัญญา
แล้ว
นึกว่าอนุบาลสอง
เฮ้ย
มีเซล
โอเค
มีเซล
โอเคครับมาเข้าแถวก่อน เด็กหญิงอินทุออน เพชรราชัยป .5 ค่ะ
โอ้ยปห้าแล้ว แต่ยังตัวเล็กอยู่
โอเค
จะไม่นับรวมนะอันนี้
ครับ
ที่ฮูนี่มีความหมายแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
เอาหนึ่งท่อนหนึ่งต้นยืนก่อน
เดี๋ยวเอาหลังลูกข้างหลังลูก
ยืนยืนก่อนยืนก่อนลูกยืน
ลูกยืนก่อนยืนกับเพื่อนๆ
เดี๋ยวรอต่อเป่า
ก่อน
เขาก่อนลูก
เค้กอวยพรแม่เขาหน่อยเนาะ
เออ
จะกลับบ้านเลยบอก
มีเป่าเค้ก
ยืนเจอความสวย
เด็ก
ด้วยนะ
ก่อน
หญิง
มีเป่าเค้กด้วย
กะวิกะวิสลาโพสวนจิต
เดี๋ยวเขาจะมีให้เป่าเค้กด้วย เออ
ปสามจ้าอ๋อ
นามสกุลบานวังเยี่ยมท่านโทสวนจิต
โอเค
โอเคค่ะ
แต่ว่าอยู่บ้านสอ
เด็กหญิงนัทธิดา สิทธิยาป .6 จ้า
จะยาไปรับ ไปเข้าค่าย
เอาไปเข้าค่าย
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปเข้าค่ายลูกเสือ
ทีนี้รับแทน
ไปเข้าค่ายมีรับแทนเหรอฮะเขาไปเข้าค่ายกระทันหันหรือว่ารู้ล่วงหน้าอ่านี่ค่ะฮะไม่รู้ข้างหลังต้องต้องเช็คแล้วโอเคค่ะ เป็นตัวแทนมีรับแทนนะคะ รับแทนนะคะ
ไปต่อแถว นักเรียนเนี่ยนั่น
เองพี่ต้องยืนแล้ว
อืม
อ่าพี่ต้องยืนแล้วอ่าเดี๋ยวไปเข้าค่ายไปเข้าค่ายนะ
เดี๋ยวก็ตามไป
อ่าเด็กหญิงกุลธิดาบุญยการปสามค่ะ
เตรียมเค้กแล้วนะ
มีคนมอบครับ
ก็ให้
โอเคค่ะ
ไปเรียนรับไหม
เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ศรีชัยป .5 ค่ะ บ้านจำปาดงเนาะเดี๋ยวจะจำปาดงหมดเลย
โอเค
เด็กชายธีระพงษ์พ่อศรียาครับอ่ามอบ
คนนี้ธรรมดาเป็นนักมวยนะครับ
เป็นนักมวยเหรอ
เอานักมวยมาดิ
ดูเดินดิดูเดินดิ
นักมวย
เออ
โอเคเราเตรียมเค้กด้วยนะจ๊ะ
เรียบร้อย
แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แม่คุณยายด้วยเพราะว่าคุณแม่ร่วมทำสนามบาสให้กับหนูด้วย
โอ้
เอาเค้กมาเค้ก
เอาเค้ก
ถือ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 
เด็กนักเรียนบ้านสรศรีกับจำปาดงค่ะ รับคุณผู้ใหญ่ใจดี
อ่ะทุกคน
วันเกิดวันนี้
ทุกคนเราไปร้องเพลงด้วยกันอยู่ข้างหน้าป้าทิ้งกล้องก่อนมา
เดี๋ยว
อ่ะแอนต้นเสียงต้นเสียงแอนแอนต้นเสียงแล้วยูทูบเข้ามาทุกคนเลยยูทูบเข้ามาทุกคน
นั่นแหละ
โอเค
ชิดชิดกันไปไหมเนี่ย
แล้วก็โทรซองด้วยโทรซองด้วย
อ่านชื่อตัวเองออกมาลูก
ขยับอีกลูก
ไปเลย
ติดกันหน่อยแต่จะให้น้อง
ไปหมดเลยเหรอนางรำไปเออเรานายรำไม่
มันจะหลุดเฟรมแล้ว
รูดเฟรมรูดเฟรมเดี๋ยวมา
มันหลุดเฟรม
ๆขยับข้าวขยับข้าวเดี๋ยวป้าดู
นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
สวข้างหลังเลยสวสวก็จะบอก
เออ
เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday to you
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ทัน
เดี๋ยวนะดูก่อนโอ้โหตรงเฟรมหรือเปล่า
เอาเอาดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน
ถามไทยเลย
คัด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 ไม่เอา
เรายืนเอียง
ขยับเข้าอีกขยับเข้าอีก
เอาขยับขยับขยับ
สีชมพูอะสีชมพูขยับเข้าอีก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
อายาชิอยู่ไหนอ่ะ
เอาเค้กสองก้อนไม่เห็นไม่เห็นก้อนเดียวอะ
อายาชิ
เอาเค้ก
ยกยกยกยาชิพอดี
ไอ้ปูถือสิ
สูงสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผมนะ
เออปูถือยาชีไม่ต้องถือแล้วโอ้ยความสูงไม่พอ
เอา
ได้ชิงก่อน
โอเคไหมคะ
โอเคมา
two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
ขอบคุณนะครับทั้ง78ท่านเลยนะครับ คุณวิลาวันนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณจำนงนะครับ
ได้
ขอบคุณทุกท่าน
กล่าวไว้เนาะ
เออ
ก็
ยกมือไหว้ยกมือไหว้
วันนี้นะคะก็ เป็นวันเกิดของอาจารย์สุกัญญานะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยมิตรสหายที่ดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ วันนี้เด็กๆบ้านสรศรีและก็จำปาดง เป่าเรียกอะไรนะมอบเค้กให้คุณแม่
ค่ะ
อ่าต้องเรียกคุณแม่นะป้าป้าเรียกอาจารย์ได้
เออ
คุณแม่สุกัญญานะคะ ให้ทุนการศึกษาทั้งหมด 12 ทุนทุนละ 500 บาทนะคะ วันนี้ก็ลูกหลานมารับทุนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป่าเค้กเสร็จน้องๆให้อ่ารับเค้กกลับบ้าน
สวัสดีนะครับ น้องชาบาแก้วครับ
ไปทานด้วยกันนะ
คุณเหมยขอบคุณมากครับ
แม่สุกัญญาดังๆหน่อยลูก
ผมทักแกไปแล้วนะครับ
Happy birthday to you เป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก
อเด็กเป่า
เป่าเลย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 
ก้อนเด้อ
Birthday to you
เอาเอาเลย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
นะครับขอให้อาจารย์สุกัญญานะครับมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่นะครับมาร่วมชมกัน
Happy birthday
สี
นะครับ
ม่วนมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ
เดี๋ยวถ่ายรูปป้าหน่อย
Happy birthday to you นะคุณ
เบจึกเลยบอก
สุกัญญาค่ะ
ขอถ่ายภาพนิ่งให้ป้าหน่อยน้ำมนต์มาน้ำมนต์เดี๋ยว
อ้าว
คุณเหมย
กำลังกำลังติ
ครับขอตัวก่อนสำหรับจำปาแก้ว
mini heart จ้ะ mini heart เห็นว่า mini heart เร็วถ่ายกล้องนี้
ก็ถ่ายสิ
อ่ะถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวจะไปลงบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านเขียวบ้านดำลงทุกบ้านเลย
ไปใกล้ๆเลย
มีอะไร
เออลงทุกบ้านเลยนะครับ
ไปทุกที่ค่ะ โอเค ได้ยัง
ขอยิ้ม ขอยิ้ม ขอรอยยิ้มของเด็กๆด้วยค่ะ รอยยิ้มของเด็ก
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เอาโค้ก
ๆเลยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
รอนานเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับทั้ง 87 ท่านนะครับ
ให้อ้วนกว่าเดิมเลยนะ
เก็บตลอดปีตลอดไป